เปิดให้อ้ายได้ว่าท่านปล่อยคลิปนี่นี่ ท้องบ่มีพอ ตัวไหนครับ ท้องบิ๊กเบิร์ดนี่ลูกบ่เกินสามตัวครับผม เบิ่งจากกันเขามัน อ่า มันสิอ้วนไปหนาอยู่ครับ
เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับวันนี้ผมกะมาเยี่ยมคอกอ้ายมิตรอีกแล้วครับพี่น้องนะครับคลิปที่แล้วถือว่า ไอ้เพิ่นบอกว่ากระแสดีแห้งนะครับวันนี้นะครับมีของดีอยากโชว์อีกแล้วครับพี่น้องนะครับรอบที่แล้วสำหรับผู้ประท่านลูกเจ้าล้านห้าแสนนะครับแม่สาวงามสำหรับมื้อนี้มีแม่ท้องแล้วก็แม่ลูกนะครับหลายตัวหลายคมด้วยกันนะครับมื้อนี้ นะครับไปพาพี่พาน้องมาเบิ้งนะครับท่านที่อยากจะได้ควายไปเลี้ยงนะครับจังตัวอยู่ในคลิปตอนนี้แหละครับพี่น้องนะครับที่เด็ดเลยนะครับผม แม่สาวท้องแรกป่ะครับ
ท้องแรกครับ
แม่สาวท้องแรกนะครับผมเอาก่อนไปรับชมนะครับให้ไอ้บอกที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรขอบเบอร์โทรฟาร์มจะหน่อยนะครับผม
ที่อยู่
ที่อยู่บ้านไหนก็ครับ
บ้านท่าสำราญครับผม
บ้านทาสำล้านนะครับตำบล
สว่าง
สว่างอำเภอโพนทองนะครับ
ครับผม
จังหวัด ร้อยเอ็ดด้วยครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเบิ่งแม่ที่เรียกกันนะครับผมนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรเบิ่งแม่นี่แล้วเดี๋ยวจังเตรียมปากกาดินสอไปจดเบอร์โทรด้วยพี่น้องนะครับเอาแม่ที่แรกนะครับผมเป็นแม่ สาวทองแรกเนาะครับเนาะ
ครับผมสายอุทัยตัวนี้
สาย ควายทางอุทัยเนาะ
ครับผม
นะครับวัดส่วนสูงมาหลายไปนะครับไอ้
ร้อยสี่สิบครับผม
หนึ่งร้อยสี่สิบได้เด้อครับพี่น้องนะครับแม่นี่นะครับวัดส่วนสูงเรียบร้อยประกันส่วนสูงให้
ครับผม
นะครับเอาก็เป็นแม่สาวทองแรกครับพี่น้อง นะครับร้อยสี่สิบวัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต้มชัดเจนนะครับพี่น้องนะครับแต้มใหญ่ชัดเจนดีนะครับ
หัวโหนก
เอานะครับโหนกดีนะครับวงเขางามนะครับ ตอนนี้ติดทองก็พอได้อยู่ครับ
แม่นี่ที่ท้องเก่าเจริญอยู่ครับ
อ่าเก่าเจริญครับพี่น้องนะครับอ่านี่ครับใบ
ห้าเดือน ตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
นะครับกับเจ้า กับเก่าเจริญตรวจทองแล้วเนาะนะครับเก่าเจริญผสมวันที่สิบเอ็ด
ครับผม
กันยาสองห้าหกสี่ครับพี่น้องแม่นี่นะครับอ่างหนาลึกดีนะครับฟังราคาเปิดได้ครับไอ้
เปิดไว้หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับประกันทองด้วยครับพี่น้อง
ประกันท้องครับผม
นะครับตรวจทองหมอหมอเขตพ้นทองมาอันจะเศร้าเรียบร้อยมือเศร้าใบหลอดครบนะครับเก้าเจริญนะครับ
แมนครับผม
เก้าเจริญ นะครับเบอร์โทรไอ้เบอร์ได้ก็ครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
หนึ่งสองเก้าหก
หนึ่งสองเก้าหกครับพี่น้องนะครับโทรมาได้นะครับเบอร์โทรไอ้มิตรนะครับหรือว่าเบิ้งตัวจริงได้อยู่บ้านอ่า
ครับผม บ้านท่าสำราญ
บ้านทาสำล้านนะครับผมตำบลสว่างอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวเบิ่งแม่ที่สองกันนะครับแม่ที่แรกไปแล้วได้ครับพี่น้องสำหรับผู้มักแม่ท้องรับประกันท้องนะครับเอาแม่ที่สองนะครับมาเข่าคิวล่อคิวเข่ากล้องเลยพี่น้องนะครับแม่นี่ไม่รู้อะไรโตครับ
<laughs> แม่นี่ผ่านการมีลูกมาแล้ว บ่เกินสามตัวครับผม
อ่าประมาณสองเนาะ
ครับผม
อ่าประมาณสองสูงเท่าไหร่ครับวัดแล้ว
วัดแล้วได้ร้อยสี่สิบสองครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับสถานะตอนนี้ผสมไปครับผม
ยั่งครับผมอีกสิบมือ
ยังไม่ได้ผสมนะครับอ่าเป็นแม่แยกลูกนะครับยังไม่ได้ผสมเด้อครับพี่น้อง นะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสอง
ครับผมเช็คมดลูกเรียบร้อยแล้ว
นะครับ ตรวจเช็คนะครับให้หมอตรวจมดลูกเรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหานะครับ
ปกติ ครับผม
เอาคือสิบ่ได้มันเนาะ
บ่หมันครับ
อ่าบ่มันนะครับเอาฟังราคาเปิดนะครับแม่นี่ท้องว่างหลายไปไหนครับ
บ่มีหมัน แม่นี่เปิดไปแสนสองครับ
แสนสองนะครับราคาท้องว่างบ่ทันได้ผสมนะครับเอา
ครับผม เป็นสาย
หนึ่งร้อยสี่สิบสอง
สาย เลือดเพชรอุดร
สายเพชรอุดรป่ะครับ
แม่นครับผม
สายเลือดเพชรอุดรเพิ่นว่านะครับลูกเพิ่น นะครับแยกออกไปแล้วครับพี่น้องนะครับผมบ่ทันได้ผสมอีกนะครับ ลำยาวดีพี่น้องแม่นี่นะครับผมเอาให้เทียบยกคูเลยครับพี่น้องนะครับเอาตัวทองคือแม่อยู่ทั้งหลังนะครับอ่าตัวนั้นร้อยสี่สิบสอง
เงา
นะครับ หนึ่งแสนเท่าไหร่ครับไอ้
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับผม
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ต่อไปนะครับ
ส่งฟรีในภาคอีสาน
ผ่านไปแล้วสองนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกมาครับอันนี้
ชุดมื้อนี้ครับ
อ่าเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกนะครับ
นั่น เล่นต้มแล้วพุ่นนะ
เอาเรียนต้มแล้วพี่น้องแม่นั่น
นั่นแม่นกระท้องบิ๊กเบิร์ด
แม่นั่นทองบิ๊กเบิร์ดเนาะ
ครับผมเบิ้งในท้องเขาก็ได้
เดี๋ยวไป เบิ้งทองบิ๊กเบิร์ดก่อนนะครับพี่น้อง
เล่นต้มแล้วโอ้ยหลัง
โอ้ยอาบน้ำแล้วเรียนต้มแล้วพี่น้องนะครับเสียดายแถวว่างหัน <laughs> เอาคือเอาเรียนต้มก็เรียนเอาเบิ้งเรียนต้มนี่แหละนะครับ
ลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วอีละ
เอาไปเรื่องธรรมชาติของควายครับเรียนต้มไปอย่าตีขี้ต้มให้คุ้มตากันได้ครับ นะครับ อันนี้แม่นี่ทองกับเจ้าบิ๊กเบิร์ดครับพี่น้องนะครับ
แม่นครับผม
อ่าบิ๊กเบิร์ดควายสุดยอดพ่อพันธุ์ควายไทยนะครับผมผสมวันที่ สามมกราหกห้าผ่านรอบแล้วเนาะ
ตรวจท้องแล้วครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมหมอเขียดตรวจท้อง
ตรวจท้องเรียบร้อยหมอเขตมาเศร้าเรียบร้อยในท้องนี่เป็นท้องที่ไหนครับ
ท้องที่สามครับผม
ท้องที่สามนะครับท้องที่สามส่วนสูงวัดได้เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับในท้องเป็นท้องที่สามเด้อพี่น้องนะครับกับเจ้าบิ๊กเบิร์ดนะครับ บิ๊กเบิร์ด ในท้องเพิ่นนะครับ เอาตัวนี้รับประกันท้องให้นะครับหมอเขตมาตรวจให้มือเศร้านี่เนาะ
รับประกันท้องได้ครับ แม่นครับผม
เอาครับฟังราคานะครับไอ้ายบัดนี้
ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนสี่หมื่นครับผม
หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทครับพี่น้องนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทเด้อครับพี่น้องสำหรับแม่นี่นะครับท้องกับบิ๊กเบิร์ดนะครับ นี่ครับ งามครับพี่น้อง บิ๊กเบิร์ดนี่เป็นพ่อพันธุ์สายเงินอุทัยครับพี่น้องนะครับผมอของร่องอเนกนะครับเตาสุภาพนะครับ แม่สำแม่สำลิดนะครับผม เอาตัวนี้หนึ่ง
ผู้ผสมกับหมอเขียดนั่นแหละผู้ตรวจท้องกับ
ผสมกับหมอเขตเนาะเจ้าบิ๊กเบิร์ดหมอเขตผสมเองมาตรวจเองนะครับประตันทองให้เดี๋ยวเบิ้งแม่ลูกกันครับพี่น้องมานี่
<laughs> ครับผม
นะครับมีแม่ลูก
ชุดนี้เลยครับ
แม่ลูก เอาสามตัวเลยป่ะครับนี่
แม่นครับเปิดสามตัวเลย
เปิดสามตัวนะครับผมอันนี้คู่แม่ลูกลูกเป็นตัวผู้เนาะ
ลูกตัวผู้ครับแม่สูงวังร้อยสามสิบสามได้
อ่าลูกตัวผู้นะครับลูกตัวที่ไหนครับ
ลูก ตัวที่สองครับลูกผู้ที่ย่างน้ำอยู่นี่
อ่าลูกผู้ยางน้ำแม่นี่เป็นตัวที่สอง
ครับผม
นะครับอ่าแม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบสามครับผม
หนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสาม
ท่านนี่
ครับลูกลูกประมาณเดือนแล้วครับนี่
ลูกได้สองเดือนแล้วครับ
อ่าลูกประมาณสองเดือนนะครับอันนี้ตัวพี่สาวเนาะ
พี่สาวครับพี่สาวตัวดี
อ่าตัวพี่สาวนะครับโอ้แม่พี่สาวก็สูงอยู่ครับร้อยสามเท่าไหร่ครับ
ตื่น สามสิบห้าได้อยู่ครับนี่นี่
ร้อยสามหาตัวนี้ผสมไปตัวเอื้อยนี่
บ่แน่ใจครับเพราะว่าผมยกคอกมา
อ่านะครับก็คือไปได้น้ำเพลินมากก็คือ
แม่นครับ
ตัวพี่สาวนี่เนาะ
ครับผม
นะครับหลายไปไหนครับสามตัวนี่
สามตัวนี่เปิดไปสิบสี่ห้าพันครับ
แสนสี่หมื่นห้าพันนะครับเอาลูกไส้เป็นลูกตัวผู้
ครับผม
อ่าแม่อ่า นะครับร้อยสามสิบสามเนาะ
ครับผม
นะครับอ่าตัวตัวตัวลูกสาวนี่ตัวลูกสาวตัวใหญ่นี่เท่าไหร่ก็ครับ
ร้อยสามสิบห้าได้อยู่ครับ
ร้อยสามสิบห้าได้อยู่นะครับพี่น้องนะครับผม เอาผู้ใดสนใจกับมายกไปครับพี่น้องนะครับสามตัวเลยนะครับหรือมักได้แยกเอาเอาแต่เอื้อยนี่เด้
สามตัวครับ เอาแต่เอื้อยบอกครับ เอื้อยเจ็ดสิบห้าครับผม
เจ็ดสิบห้าเนาะเอาแต่เอื้อยนี่เจ็ดหมื่นห้าครับพี่น้องนะครับเอา
หนาดี
ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเอาของพี่น้องสามตัวเลยนะครับเบิดไปได้ป่ะนี่
เบิดแล้วครับบุญนั้นท่านอยากเบิด
เบิดแล้วเนาะ นะครับเอาตัวนั้นเพิ่นบามีอีกอยู่อีกตัวหนึ่งเป็นควายดอนผูป่ะครับ
ค่อยดอนผูครับค่อยเมีย
อ่าควายดอนผูควายควันแม่แต่ว่าตัวถ้วยดอนนี่เพิ่นบ่ทันได้อยากเปิดเนาะตัวผู้อาจจะมาเบิ่งเอา
ครับผม ครับผม
นะครับเอาอย่างเบอร์โทรอีกรอบนึงนะครับไอ้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
หนึ่งสองเก้าหก
หนึ่งสองเก้าหกนะครับมาเบิ่งตัวจริงได้บ้าน บ้าน
ท่าสำราญ
ท่าสำลันนะครับผมตำบลสว่างอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเอาสำหรับคลิปนี้สำหรับผู้อยากได้ควายไปเลี้ยง นะครับเอากะมาเบิ่งเอาน้ำไอมิดนะครับผมสำหรับงัวควายคุณภาพดีกลางป่ากุ้งอีกแล้วพี่น้องนะครับผม เลี้ยง เองนะครับผมพัฒนาเองนะครับ รับประกันให้พร้อมเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้จากลาไปสำนีขอบคุณไอไลน์ครับผมสวัสดีครับ
แมนครับผม ขอบคุณครับ